วันนี้ก็จะมาพูดถึงค่าใช้จ่ายนะที่เรามองไม่เห็น ค่าใช้จ่ายที่มันฉุดรั้งเราแบบสุดๆไปเลยอะสำหรับใครที่แบบหาเงินได้เยอะฉันเห็นคอนเทนต์ในในแอปแดงอะหาเงินเดือนเป็นแสนแต่แต่ไม่มีเงินเก็บ มันมีค่าใช้จ่ายที่เรามองไม่เห็นนะที่เรา ที่เราไม่คิดว่ามันจะเป็นค่าใช้จ่ายด้วยซ้ำแล้วที่เราไม่รู้ตัวด้วยนะอ่าบางค่าใช้จ่ายอาจจะมีแค่ที่ที่เรารู้รู้ตัวนะว่าอาจจะมีค่าห้องค่ารถค่าประกันค่ากิน ค่า เนี่ย มันมีค่าหนึ่งที่ฉุดรั้งสุดๆเลยคือค่าเพื่อน ค่าไปเจอเพื่อนนี่แหละ หลายคนนะไปหาเพื่อนเฮ้ยมึงไปไปกินชาบูกันเฮ้ยมึงไปคาเฟ่ คาเฟ่กับน้ำคาเฟ่ก็หลายร้อย เฮ้ยมึงไปทะเลเฮ้ยมึงไปต่างจังหวัดเฮ้ยมึงไปเที่ยวต่างประเทศกันเฮ้ยมึง เอ่อไปเนี่ยคาเฟ่เปิดใหม่ร้านชาบูเปิดใหม่ไปตีน้อยไหมไปอะไรไหม โอ้ ลองคิดมาเป็นจำนวนที่ออกไปเจอเพื่อนแต่ละครั้งคิดมาเป็นจำนวนเงิน ห้าพันถึงหนึ่งหมื่นเลยนะ ถ้าใครแบบติดเพื่อนมากๆออกไปเจอออกไปข้างนอกตลอดบางทีหมดหลายหมื่น คนที่หาเงินได้เยอะๆหน่อยก็จะหมดหลายหมื่นเลยส่วนคนที่เงินเดือนพื้นฐานเนี่ย ถ้าคุณออกไปเจอเพื่อนบ่อยๆมากๆคุณอาจจะหมดแบบเดือนละ ห้าพัน เลยนะคาเฟ่ก็ไม่ได้ว่าถูกนะไหนจะลดค่าแท็กซี่ไปเที่ยวไปเที่ยวกลางคืนไหนจะค่าแท็กซี่อีกฉันว่าไปรอบนึงนะหมดหลายพัน ไปเที่ยวอ่ะ เธอลองมานั่งนับดูนะฉันอ่ะฉันเฉลี่ยให้เลยประมาณ ห้าพัน ห้าพัน กว่าเนี่ย เธอออกไปเจอเพื่อนเดือนนึงแบบเป็นห้า ห้าหกพัน ไปชาบูไปคาเฟ่ไปทะเลไปนู่นนี่นั่น ห้าพัน หนึ่งปีเธอหมดไปเท่าไหร่เนี่ย ห้าพัน คูณสิบสอง หกหมื่น พระเจ้า หกหมื่น เธอได้อะไรอะ หกหมื่น เธอได้ iPhone สิบหก เนี่ย iPhone สิบเจ็ด Pro Max กำลังจะมาเนี่ย iPhone สิบหก Pro Max ห้าหมื่น ถ้าเธอ มันจำเป็นขนาดนั้นไหมที่เราจะต้องออกไปเจอเพื่อน เราเหงาใช่ไหมแต่ความเหงามันมีราคา หกหมื่น ต่อปีต้องแลกอะ มันสบายใจใช่ไหมโอ้ มันเป็นความสุขชั่วคราวอะอย่างเช่นเราออกไปเจอเพื่อนอุ้ยสนุกมากเลยกลับมาเหงา ออกไปเจอเพื่อนอุ้ยสนุกมากเลยไปทะเลสนุกมากกลับมาเหงาแล้วก็ต้องออกไปใหม่กลับมา ทำไมเธอไม่ซื้อ iPhone สิบหก Pro Max แล้วก็ใช้ชีวิตดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์ล่ะ จริงๆถือ iPhone มันก็มีความสุขระดับหนึ่งนะเออถ้าคุณอยากเปลี่ยนนะฉันแนะนำว่าต้องเปลี่ยนดูแล้วคุณจะเห็นเงินเป็นกอบเป็นกำหรือว่า เราไม่จำเป็นต้องไปเจอเพื่อนก็ได้เรายังสามารถคุยกันวิดีโอคอลกันได้ แต่เวลาไปเจอกันทีนึงเราโอ้โหมัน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 เป็นเงินที่ บางคนน่ะหมดประมาณ แปดพัน ต่อเดือนไปไปเที่ยวกับเพื่อนบ่อยๆคูณสิบสอง เก้าหมื่นหก เกือบแสนนึงอ่ะ เธอทำไมอ่ะ คือหลายๆคนน่ะไปเที่ยวกับเพื่อนจนลืมจนแบบไม่มีเงินมาทำสวยไม่มีเงินมาดูแลตัวเองไม่มีเงินซื้อครีมดีๆไม่มีเงินไปฉีดหน้าไม่มีเงินไป ทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างอ่ะเพราะเรามัวแต่แบบ ออกไปหาความหวือหวา นี่เขาเรียกว่าเสพติดความหวือหวา อืมจนเราไม่รู้ว่าอีค่าใช้จ่ายนี้มันฉุดรั้งเราอย่างแรง แรงมากๆอันนี้สำหรับคนที่มีปัญหานะว่าแบบเฮ้ยทำไมฉันฉันไม่มีเงินเก็บเลยเนี่ยมันเป็นค่าใช้จ่ายนี่แหละที่เราออกไปเจอเพื่อนไปคาเฟ่แล้วไปคาเฟ่ก็ต้องแต่งตัวสวยๆซื้อเสื้อผ้าสวยๆมันหมดมันเยอะคือ ถ้าอันนี้สำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคุณเจอเพื่อนทีละครั้งก็ได้เพราะว่า เนี่ยเดือนละ แปดพัน อู้เที่ยวกับเพื่อนหมดเยอะนะไปต่างจังหวัดอีก แปดพัน คูณสิบสอง เก้าหมื่นหก เธอเหลือเงินเก็บเดือนละ เก้าหมื่นหก พัน เธอจะทำอะไร เธอซื้อบ้านน็อกดาวน์ยังได้เลยเธอซื้อบ้านน็อกดาวน์ยังได้เลย ก็กูไม่ได้อยากได้เงินกูอยากไปเที่ยว มันจะมันจะไปเหนื่อยตอนที่เราไม่มีแรงเที่ยวแล้วอะว่าแบบ รู้อย่างงี้กูน่าจะเก็บตังค์โอ้โหตอนเด็กๆกูหาเงินได้เยอะมากเลยเนาะตอนอายุสามสิบจะพูดอย่างนี้แหละ สามสิบกว่าโอ้ยรู้อย่างงี้กูน่าจะเก็บเงินเนาะนู่นนี่นั่นเพราะว่า ความหวือหวาสุดท้ายแล้วมันก็จะ มันไม่จีรังยั่งยืนความหวือหวาคือการออกไปสนุกกับเพื่อนมันไม่จีรังยั่งยืน เก็บเงินเถอะอันนี้นะ เก็บเงินเนี่ยเธอจะซื้อ iPhone สิบเจ็ด Pro Max ยังได้เลย